ขอเวลา สาม นาทีจะทำให้คุณมั่นใจตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ ครูช่วย online marketing ตัวจริงการตลาดออนไลน์นะคะ เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่ครูช่วยออกหน้ากล้องถ่ายคลิปกับอาจารย์บัณฑิต คลิปแรกค่ะ ครูช่วยมั่นใจตัวเองสุดๆ เตรียมพร้อมมากๆเลย แต่งหน้าแต่งตัวไปนะคะ แล้วมั่นใจว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาดูคลิปของฉันเนี่ย โอ้โห เขาจะว้าวกับความเด็กของฉันแน่ๆเลย คุณแม่วัยอายุ สี่สิบสี่ แม่ลูกสี่เนี่ยนะ จะหน้าเด็กขนาดนี้ ตอนนั้นคิดอย่างนี้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ครูซี่กำลังจะบอกคุณค่ะ ข้อแรกคือคุณจะต้องมั่นใจตัวเองสุดขีดเลยค่ะว่าไม่ว่าวันนี้นะ ฉันจะหน้าตายังไงก็แล้วแต่ แต่ฉันมั่นใจ ภายในจิตของฉันมั่นใจอ่ะ คุณทำอะไรก็สำเร็จ คลิปของคุณก็จะปังแน่นอนนะคะ ข้อที่สองค่ะคุณจะต้องเติมเต็มภายในร่างกายภายในของคุณอ่ะ คุณจะต้องเติมเต็มด้วยนะ เติมเต็มด้วยอะไรคะ ครูซี่ก็จะใช้ตัว Collagen Inner Focus นะคะ ตัวนี้ค่ะ ทำให้ครูซี่ยิ่งมั่นใจขึ้นจากที่มั่นใจอยู่แล้ว ก็คือมั่นใจระเบิดมากขึ้น เพราะว่าทุกวันนี้นะ แต่งหน้าก็แบบว่าไม่ค่อยต้องแต่งมากเท่าไหร่นะ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าออกหน้ากล้องโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าเยอะก็ได้ เพราะฉะนั้นนะ เราเติมเต็มภายในด้วยสิ่งที่เราชอบนะ ครูชี่แนะนำเป็น Collagen Inner Focus Plus ที่ครูชี่ลอง test กับตัวเองมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ ทำให้ผิวลื่นนะคะ รูขุมขนแบบว่าเล็กลง แล้วก็หน้ากระจ่างใสขึ้น ที่สำคัญค่ะ หน้าเราจะแบบว่า bright มากขึ้น ดูมีออร่ามากขึ้นทันที และข้อที่สามนะ เราจะต้องเติมเต็มภายนอกของเราด้วย ครูชี่ใช้ตัวเครื่อง Lumi Spa นะคะ Lumi Spa มันจะมีตัวซิลิโคนที่จะปิดรูขุมขน แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดรูขุมขน มันจะช่วยยกกระชับผิวหน้าเรา แล้วก็ออกกำลังกายให้กับผิวหน้าเรา คุณเคยเห็นนักกีฬาไหมคะ เขามีกล้ามเนื้อเพราะว่าเขาไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ หน้าเราก็เหมือนกัน หน้าเราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะผลิตคอลลาเจนนะคะ ให้หน้าเรามีคอลลาเจนจากข้างนอก เราเติมเต็มคอลลาเจนภายใน แล้วก็ผลิตคอลลาเจนจากภายนอกก็คือกระตุ้นนะคะ ให้มันแบบว่าเรียบเนียนกระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดรูขุมขน หน้าคุณจะรู้สึกเรียบเนียนและก็สะอาดมากขึ้น ใช้เวลาเพียง สอง นาที หนึ่ง ขั้นตอนเท่านั้น สามารถล้างเครื่องสำอางคุณได้หมดจดแน่นอนค่ะ สาม สิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปลองใช้กับตัวเองคุณจะรู้สึกว้าวมาก แต่ถ้าเกิดดีกว่านั้น คุณใช้สินค้าคุณสวยคุณมั่นใจไปแล้ว คุณสามารถทำการตลาดเกี่ยวกับเรื่องความสวยเรื่อง beauty gadget ซึ่งตลาดนี้ทุกคนต้องการ เป็นตลาดใหญ่มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเราทำแบบไร้สต็อกไร้กังวลค่ะ ไม่ต้องเปิดบิลแบบว่าหลักแสนนะ ก็สามารถทำการตลาดได้ เราเป็นนักการตลาดที่อัจฉริยะนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดบิลไปลงทุน แต่ว่าสามารถนำมาใช้กับตัวเองแล้วก็ทำการตลาดได้ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะคะ นวัตกรรมแบบนี้นะคะ ตลาดแบบนี้ที่มีนวัตกรรมเชื่อมกับระบบ ไอ โอ นี่เองนะคะ ระบบ ไอ โอ นี้จะสามารถเชื่อมกับ มือถือของเราเพื่อที่จะเวลาเราค่ะล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถดูในมือถือได้เลยว่าหน้าของเราเป็นแบบไหนขาดอะไรบ้าง ต้องล้างหน้าตรงไหนเพิ่มมากน้อยเท่าไหร่นะ ทางระบบมือถือค่ะ จะแจ้งเตือนมาให้เรา ได้เลยทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถทำการตลาดให้เราได้สุดยอดมากๆเลย แค่ใช้ระบบ เอ ไอ แล้วก็แอปพลิเคชันช่วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจร่วมมาทำการตลาดด้วยกัน ครูเชอรี่มี Mini วี ไอ พี Private Coaching มี สินค้าเพื่อที่จะให้คุณจับการตลาดด้วยนะคะ เจอกับครูเชอรี่สองวันนะใน หนึ่ง เดือน ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้นะคะเป็นราคาที่คุณจะได้สินค้าไปด้วย โอ้โห นะคะ แล้วหลังจากนี้แล้วนะคะ คุณสามารถเข้าร่วมกลุ่มปิดไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์ได้เพิ่มเติม และเรามีคอร์สแบบว่า Academy นะคะ ที่จะให้คุณเรียนแบบเวิร์กช็อปจับมือคุณทำแบบตัดต่อคลิปนะคะ สร้างตัวตน แล้วก็ Line Ad ยิง ad โฆษณา Facebook TikTok นะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลย วิธีการปิดการขายเยอะจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากที่จะให้คุณเข้าร่วม Academy ของเรา เข้าร่วมสังคมดีๆของเรานะคะ แล้วเรามาเจอกันใน Mini วี ไอ พี Private Coaching สอง วันนะคะ ทักไปได้เลยที่ Line at sign ครูเชอรี่ สี่สิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ